เรามาดูนะครับวิธีการแยกบล็อกของเหรียญรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงนะครับซึ่งแต่ละบล็อกเนี่ยราคาเล่นหาจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับบล็อกที่ว่าเป็นยอดนิยมนะครับเด่นๆเลยก็จะมีบล็อกบอลบล็อกรอจุดใหญ่นะครับแล้วก็รองลงมานะครับก็จะเป็นบล็อกรอจุดเล็กบล็อกทองคำนะครับแล้วก็บล็อกปากแตกนะครับตามภาพที่ผมให้ดูเลยนะครับราคาเล่นหาเนี่ยก็จะต่างกันที่สมมุติว่าบล็อกปากแตกเนี่ยเล่นหากันอยู่ สี่ห้าพัน นะครับบล็อกบอลเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกพัน เจ็ดพัน นะครับแล้วแต่สภาพความสวยด้วยนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงอยู่นะครับถ้ายังไม่รู้บล็อกดูตามที่ผมลงให้ดูได้เลยนะครับเผื่อว่าเวลาเราขายเนี่ยเราจะได้มี guideline นะครับมีเหมือนว่าเราทำการบ้านก่อนก่อนที่เราจะเอาไปขายให้กับพ่อค้าเนี่ยนะครับเราจะได้รู้บล็อกไปจากบ้านก่อนว่าเฮ้ยเราควรจะตั้งราคาไหนสำหรับพระเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าพ่อค้าเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ แปดพัน อ่าสมมุติว่า แปดพัน แล้วกันครับเขาก็จะซื้ออยู่ใน rate ประมาณ ห้าพัน หกพัน หรือ หกพันห้าร้อย ประมาณนั้นครับ